It's all the things you never show.
สวัสดีครับนักเที่ยวสายเทรดทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับคู่ GJ แม่สวยเลยนะ แต่ว่ามันไม่เปิดนะ ปวดหัวเลย หัวจะปวดนะ ตอนนี้เป็นไลฟ์นะครับ ก็คือเทรดกันสดๆนะครับ เดี๋ยวผมดูที่ว่า GJ Binary เปิดเปล่าก็ไม่เปิด เห็นทรงสวยเลยนะครับ แบบนี้นะครับ น่าเข้ามากนะครับ แต่ว่าเข้าไม่ได้ เดี๋ยวมาดู AU ได้เปิดยัง AU ก็ยังไม่เปิดแน่นอนนะครับ คู่นี้ เนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะเปิดนะ ตอนนี้ GU เปิดได้ไหม GU ไม่เปิด แหมเซ็งมากนะครับว่าเช้านี้นะครับจัดไปแล้วนะครับได้ไปแล้ว216นะครับ ตอนนี้นะครับก็รออยู่คู่ GJ นี่ถือว่าสวยนะ ลองดูดิฮะ มาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับ คู่ GJ นี่ถ้าสมมุติว่ามันเปิดเนี่ยผมเข้าแน่นอนนะ เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วนี่ นะครับมีการขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงเป็นไซด์เวย์นะครับไต่มาเรื่อยๆนะ ฮะมีทะลุนะเส้นกลางบ้างนะครับ แล้วก็ลงมาแท่งใหญ่ยาวนะ แล้วก็มา กินเส้น BB ด้านล่างนะครับแล้วก็จะงัดขึ้นนะครับ มีแนวโน้มว่าจะเด้งตัวกลับนะครับ แล้วก็เส้นอันนี้นะครับ RSI ก็ชนด้านล่างแล้วนะครับ ส่วน Stochastic นี่ก็ ทิ่มลงนะครับ เตรียมงัดขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่มีเสมอไปนะ นี่แนวใต้ตรงนี้ นะครับ มันก็อาจจะ ไม่จบไม้นี้อาจจะจบไม้หน้าก็ได้นะครับแต่ดูลักษณะแล้วเนี่ยจากประสบการณ์แล้วผมว่ามันน่าจะเด้งขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ หลายคู่ไม่เปิดน่าเสียดายเนาะนะครับผมจะเทรดให้ดูแล้วนะครับ อันนี้ก็ อัดให้ดูอย่างด่วนๆนะครับ อย่างห่วงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาสอนกันต่อดีกว่านะครับ ที่การ เทรดนะครับ จากคลิปที่แล้วผมสอนเทคนิคกันไปแล้วบ้างนะ เดี๋ยวเทคนิคนี้ผมจะมาสอนเพิ่มเติมอีกนะครับ อย่างเช่นเรามาดูกราฟกันดีกว่านะครับ กราฟวันนี้นะฮะ นี่ผมจะสไลด์ให้ดูก่อนนะครับ อย่างอันนี้เป็นคู่ GJ นะครับ เนี่ยถ้าดูทรงกราฟแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะ sideway สวยงามนะครับ มีการขึ้นการลงเห็นไหมอย่างเงี้ยกราฟอย่างเงี้ยน่าเทรดนะครับ มันก็จะช่วยให้ เราเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ ไหลนั่นเองนะครับ เราไปดูผลกันก่อนนะฮะ ปิ่มมากนะปิ่มมากนะครับ มันมีการเด้งแหละ มันการเด้งตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นผมผมจะมาซอยข้างล่างด้วยนะ แล้วพอมันเด้งขึ้นก็คือวินนะครับ เดี๋ยวไม้นี้ก็อาจจะเด้งขึ้นก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ อย่างอันนี้เทคนิคที่ผมใช้บ่อยๆ คือเทคนิค3แท่งนะ นะครับ เทคนิค3แท่งคืออะไร อันนี้ผมเป็นเซต5นาทีนะ ผมขอเป็น1นาทีก่อน จะได้ดูกันได้อย่าง ทีๆยิบยิบเอา5ทีก็แล้วกัน5ทีเหมือนเดิมนะโทษทีครับ <laughs> 5ที เสียงดังแล้วคู่ไหนวะเนี่ย GU โอเคเทรดไม่ได้สักครู่นะ อ่ะเรามาดูเทคนิคกันดีกว่านะ ผมจะใส่เส้น BB นะครับเส้น BB หลายๆคนถ้ายังไม่เคยใส่เนี่ยมากดตรงนี้นะ กดที่ไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวกดตรงนี้ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็มา search ตรงนี้เลยก็ได้นะครับพิมพ์ว่า Bollinger นี่ Bollinger Band กดเข้าไปนะเข้าไปการ setting ก็คือ default อย่างนี้เลยกดสมัครใช้งานนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องเซตค่าอะไรนะเซตง่ายๆอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ วิธีการดูนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ซิกเนี่ยนะครับเราจะต้องดูยังไงนะครับ เส้น BB เนี่ยเส้นบนกับเส้นล่างเนี่ยมันหมายถึงแนวรับแนวต้านนะครับที่มันจะไปชนแล้วจะเด้งกลับหรือว่าอาจจะมีการชนหลายๆรอบแล้วถึงเด้งขึ้นนะครับหรือแนวรับชนหลายๆรอบแล้วก็ทะลุได้อย่างนี้นะครับ อย่างยกตัวอย่างแนวรับอันนี้อยู่นี่นะเห็นไหมสองเส้นนี้นะครับอันนี้เกิดทะลุแล้วเห็นไหมทะลุลงมาแล้ว นะครับแล้วก็มีการขึ้นไปใหม่นะแล้วก็ไปชนแนวต้านข้างบนนะ นี่ชนแนวต้านปุ๊บปุ๊บปุ๊บชนไม่ไหวก็ลงมาลงใหม่ก็ชนใหม่แล้วก็ลงมานะครับก็เป็นจังหวะของกราฟนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการเข้าดีกว่านะครับ ปกติแล้วเนี่ยดูทรงกราฟเนี่ยผมก็จะเข้าทรงประมาณนี้นะเดี๋ยวดูนะ ลองดูนะครับอันนี้นะครับมัน sideway ลงมาปุ๊บเดี๋ยวเด้งขึ้นนี่ใหญ่ยาวเห็นไหมใหญ่ยาวขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราจะเข้า ในแท่งที่มันทะลุเส้น BB บนหรือเส้นล่างนะครับอย่างอันนี้มันกลับตัวดีใช่ไหม ครับแท่ง1แท่ง2โอ้โหดีเลยแท่ง3อันเนี้ย บางคนอาจจะเข้าแล้วนะครับเข้าราคานี้ราคาเปิดแล้วคิดว่ามันจะลงนะครับเพราะเนื้อเทียนมันทับกับเส้น BB นะครับมันก็ค่อนข้างจะสวยงามที่จะเข้านะครับแต่บางทีมันพลาดไปอีกแท่งหนึ่งก็ต้องทบนะฮะเพื่อที่จะเอาคืนนะครับอย่างใส่100อ่ะใส่เป็น200นะครับแท่งนี้นะครับแล้วมันก็เด้งลงเห็นไหมนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคที่เราต้องใช้นะฮะสำหรับคนที่เทรดนะครับเทรด1นาที5นาทีก็ใช้เทคนิคเดียวกันแต่5นาทีอาจจะนิ่งกว่าแล้วก็ มีเวลาแก้ตัวได้ง่ายกว่านะครับตัว1นาทีนี่รู้ระทึกนะฮะแก้ตัวได้ยากนะครับเพราะว่า ปุ๊บปั๊บมันก็จะหมดเวลาให้เราลงไม้นะครับอย่างอันนี้5นาทีมันมีขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวซอยเพิ่มนะครับเราได้ราคาที่ดีกว่านะอย่างตรงเนี้ยเห็นไหม ราคาเปิดเห็นไหมถ้าสมมติเราเข้าราคาเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วมันเด้งขึ้นไปอีกเราอาจจะซอยสัก2-3ไม้นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็เด้งลงนะครับแล้วมันก็จะกำไรนะครับเราก็จะสบายใจกันไปนะครับ <coughs> อย่างอันนี้ลงมาเรื่อยๆเราก็ปล่อยมันไปนะครับเพราะว่ามันยังไม่เข้ากฎเกณฑ์นะเห็นไหม ลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยแล้วมันก็ไม่ทะลุขึ้นไปใหม่แล้วก็ปล่อยไปครับไม่ต้องซีเรียสครับ ไล่ไปเรื่อยนะฮะ ไล่ไปเรื่อย สัญญาณดังดีจริงๆครับตอนนี้นะฮะ ลองดูนะครับอันนี้นะครับ อันนี้มันเด้งขึ้นเห็นไหม เดี๋ยวก่อนดิ ทำไมมันไม่ขยายผมเนี่ย ดูอันนี้นะครับนี่มันเด้งขึ้นเห็นไหมใหญ่ยาวนะครับทะลุจากโซนด้านล่างของ BB ขึ้นไปโซนบน BB เห็นไหม ปึ๊บเด็ดโอ้โหนี่เลยนะครับ ปกติบางทีอาจจะเข้าแท่งนี้ก็ได้นะเข้าปุ๊บ อ้าวกลายเป็นยังไง มันทะลุขึ้นไปนะครับแท่งนี้แพ้นะครับเราก็ต้อง กดแท่งถัดไปทบลงมานะ อย่างอันนี้ใส่100อันนี้ใส่100แพ้นะก็ต้องกด200อะไรอย่างเงี้ยนะครับกดลงมาปุ๊บ ก็วินนะครับ ตามสูตรของเรานั่นเองนะครับ สมมติว่ามันไล่มาอย่างนี้นะอีกเทคนิคนึงนะครับ เทคนิคนึงนะครับสมมติมันไล่ไต่เส้น BB ไปเนี่ยนะครับ อันนี้เราจะเข้ายังไงนะครับสำหรับคนที่เซียนนะบอกตรงคนที่เซียน <laughs> คนที่เซียนถ้าคนอยากจะเข้านะให้นับไปเลยประมาณ9แท่งแล้วกดนะครับ1ดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับประมาณ9แท่งมันจะกลับตัวนะครับแต่อันนี้ไม่ชัวร์นะอาจจะมี10 11 12แล้วแต่นะความเสี่ยงของคุณนะ ถ้าคิดว่ามันไล่ไปเรื่อยนะครับ นะฮะแล้วคุณก็กดปาบเห็นไหมมันลงเห็นไหมนะครับแต่นี่คือ แก้เซียนนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าหรอกแบบนี้แต่ว่าจากสถิติแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้ามันไล่ขึ้นไปนะครับ อย่างอันนี้ลงมา เห็นไหมอันนี้มีหลายแท่งแล้วนะแต่ว่ามันยังไม่ทะลุใช่ไหมเราก็ไม่เข้าถูกไหมครับอันนี้มันทะลุแล้วทะลุแล้วแล้วเป็นยังไง ลองดูสิฮะ แท่งสามแท่งสมมติเรานับสามแท่งนี้นะ แท่งนี้ใหญ่ยาวสองแท่งแท่งหนึ่งเล็ก มันก็พอได้นะตรงเนี้ยนะครับพอได้เราอาจจะเข้าแท่งนี้ แพ้แท่งนี้ ถ้าเราซอยเราก็จะวินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ซอยถือว่าแพ้เราเข้าอีกแท่งหนึ่ง ก็ชนะเห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเทคนิคการเข้านะครับเราอาจจะต้อง ทบบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเล่นไม้เดียววินตลอดเนี่ยมันบางทีมันก็นะครับ มันก็จะมีโอกาสที่เราจะแพ้มากกว่านะครับ แต่เราต้องมี SL มี TP นะครับถ้าวันหนึ่งคุณเล่นนะครับคุณเล่นแล้วคุณคิดว่าโดนไป500เราจะเลิกก็คือต้องเลิกจริงๆนะครับนะครับถ้าเกิดว่า TP คุณ TP ไว้วันละพันอย่างเงี้ย แล้วคุณถึงเป้าแล้วคุณก็ต้องหยุดนะครับ เพื่อเป็นระเบียบแล้วก็เป็นวินัยในการเข้านะฮะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวว่าคุณจะเล่นเลยเถิดสิ่งที่ได้มาก็จะหายไปนะครับ ลองดูนะครับกราฟมันวิ่งเพื่อทุเรศแล้วก็ไม่ต้องไปเข้านะครับไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ อย่างอันนี้ดูเอาจริงนะถ้าดูทรงตรงนี้นะ แหมดังดีจริงๆเลยปิดเสียงก่อน นะครับสมมติว่าวิ่งมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมขยายเต็มก่อน วิ่งมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยสวยนะแท่งยาวแท่งแท่งเล็กแท่งอะไรอย่างเงี้ยไม่สวยเพราะนั้นเราอย่าเข้านะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับรอจนกระทั่งเนี่ยมีใหญ่ยาวเห็นไหมใหญ่ยาวนะครับ แล้วก็มี เล็กๆตรงนี้นะครับเราอาจจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่านะครับเอาความเป็นจริงแล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถ้ามันไต่เส้นมาอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่เข้านะ เอาจริงนะฮะก็ผมก็ปล่อยไว้ก่อนนะผมจะรอแท่งแบบว่ากราฟสวยอ่ะ กราฟสวยเป็นยังไงก็คือมีความ sideway นะ อย่างที่ผมดูเมื่อกี้นี้นะครับ หรือไม่อันนี้ก็ได้สมมติมันไล่มาอย่างนี้นะ แล้วมันอยู่บนโซนบนเห็นไหมโซน BB ด้านบนแล้วอยู่ดีมันก็ใหญ่ยาวลงมาตู้มมาทะลุลงมาข้างล่างเลยมาโซนล่างนะครับแล้วก็ทะลุเส้น BB ขอบล่างมาอีกนะ อันนี้เตรียมตัวกดได้นะครับ เพราะว่ามัน volume การขายเยอะมากแล้วมันจะเด้งขึ้นนะครับใครใจร้อนก็มากดปลายไส้สักหนึ่งทีป้าบเขาให้นะครับแล้วรอราคาเปิดอาจจะกดอีกทีนึงอันนี้แล้วแต่เลยนะฮะถ้าเราเล่นตรงนี้เราก็จะ win และสบายๆโอ้โหนั่งเกาพุงเลยนะแล้วมันจะเด้งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ใช้เทรดนะครับฟังแล้วงงไหมนะครับถ้างงสอบถามกันมาได้นะครับแล้วก็ อีกนิดนึงนะครับก็คือเข้ากลุ่มได้นะฮะเรียนฟรีนะครับเทรดฟรีนะครับ ครับแล้วสำหรับใครที่นะครับไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูกราฟนะครับคุณสามารถที่จะใช้ Sigzy นะครับเป็นตัวแทนในการเข้าเทรดของคุณได้นะครับ Sigzy ตัวนี้นะก็จะบอกวิธีการเข้าสัญญาณนะครับชี้ขึ้นกดขึ้นชี้ลงกดลงนะครับอย่างอันนี้มันให้ชี้ขึ้นอยู่ใช่ไหมก็จะรอเทรดกันไปนะครับ ผลการเทรดเนี่ยมีอยู่ใน Telegram เลยนะฮะนี่เห็นไหม นี่ก็ win มาเรื่อยๆนะครับนี่ win ยาวๆเลยเห็นไหมนะครับมี loss หนึ่งครั้งนะครับเรื่องปกตินะครับต้องมีการ loss อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีการ win นะครับมีเก็บสถิติด้วยนะครับตรงนี้เป็นสถิติของสัปดาห์ที่แล้วนะว่าโซนเขียวเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เอามาคำนวณแล้วก็เอามาเป็นจุดเข้าของเราได้นะครับว่าเราควรเข้าโซนไหนเนี่ยเงี้ย loss 0% เงี้ยก็น่าเข้าอยู่นะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับดูกราฟไม่ได้หลับหูหลับตาเข้านะครับบางทีกราฟมันไม่เป็นใจก็มีนะเพราะนั้นเราต้องนะครับเข้าอย่างระมัดระวังนะครับ Sigzy นะครับมีกลุ่มเรียนฟรีนะครับเข้าฟรีนะครับแล้วก็เรียนรู้ฟรีทุกวันนะครับแล้วก็มีการเทรดพร้อมโค้ชทำกำไรได้เลยนะครับสนใจนะครับกดเข้านะครับสแกน QR code ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วกดเข้ามาในกลุ่มนะครับเพื่อจะเรียนรู้ด้วยกันนะครับเราจะมีสอนฟรีทุกวันนะฮะเกือบทุกวันแหละนะครับแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาทำกำไรด้วยกันเลยนะครับสนใจกดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.